สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ เมื่อนี้ก็เป็นวันที่ วันที่เท่าไหร่ล่ะวันที่สองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วันนี้เราอยู่ที่ วัดใต้ศรีมงคลอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ อยู่กับหน่วยมินิ สิบสี่ เดี๋ยวพามารีวิวเครื่องเสียง อ่าหน่วยมินิ สิบสี่ ครับ หลังจากที่ออกงานมาดนแล้วแต่ว่าบ่ได้รีวิวอยู่ นะครับพาพี่พาน้องมาเบิ่ง ระบบเสียงกับหน่วยมินิ สิบสี่ หน่วยมินิ สิบสี่ เราวันนี้เราลงตู้เมเจอร์ข้างละสองใบนะครับ ตู้วาเทสยี่สิบเอ็ดนิ้ว ข้างละหกนะครับ ครับข้างละสองป้ายสองข้าง คานไฟแล้วก็ใช้ทัดอลูมิเนียมนะครับ เวทีเป็นเวทีความสูงประมาณเมตรยี่สิบนะครับ พื้นแรก พื้นสองชั้นนักดนตรี พื้นสามชั้นกลองนะครับ ผ้าม่านบอสไปเอาอยู่ลืมเอา นะครับสเปคเวทีเจ็ดขานั่งร้านนะครับ ประมาณสิบเอ็ดเมตรครึ่งนะครับ อ้าวมารีวิวระบบแสงสีเสียงนะครับ แสงสีของเราเป็นไฟข้างบนคานก็จะเป็นไฟ ยังล่ะ ไฟสว่างนะครับ แล้วก็ไฟด้านข้างแล้วก็เป็น City แอล อี ดี นะครับ จากบริษัท เอส พี อี นะครับ แล้วก็ไฟเคลียร์ ศิลปินของเราก็เป็นไฟ ซี โอ บี จาก เอส พี อี นะครับ ข้างละสี่ โคมนะครับ ไฟสว่างข้างหน้านะครับ ก็เป็น สปอตไลท์ แอล อี ดี นะครับ เรามาดูสเปคเวทีนะครับบันไดสามอันนะครับ ซ้ายขวาแล้วก็ด้านกลางนะครับผ้าม่าน เดี๋ยวพาขึ้นบนเวทีนะครับ เหมาะสำหรับไปงาน กินเลี้ยงสังสรรค์ สบายครับนี่ผ้าม่าน เรามาดูมอนิเตอร์นะครับ มอนิเตอร์ก็เป็น P พี เอส สิบห้า นะครับสำหรับอาจารย์นักดนตรีจากร้านอุบลสายฟ้านะครับ เป็นรุ่นนี้เสียงดีครับพี่น้องกันไปซื้อตู้ลำโพง ราคาถือแต่ดังดีซื้อบอกว่าของ ของอย่างไร แฟนทอมนะครับ อ่านี่ครับ มีหมด มีทั้งหมดห้าใบนะครับ แล้วก็แฟนทอมอีกตัวนึงครับเป็นสิบนิ้วนะครับก็จะเป็น เป็น สำหรับเสียงร้องนะครับ สิบนิ้วนะครับ เป็นอย่างผมเลือกสิบนิ้วเพราะว่าสิบนิ้วนี่เป็นให้เสียงไม่ที่คมชัดกว่า นะครับมอนิเตอร์ด้าน ครับ ครับ ตัวนี้ยังไม่มี side fill นะครับ นะครับไฟของเรา ด้านข้าง แล้วก็บูระบบหัวเครื่องนะครับ อ่า mix ที่ใช้ครับ mix เอ็กซ์ สามสิบสอง rack นะครับ แล้วก็มี stage box ดี แอล สามสิบสอง Power Amp ขับมอนิเตอร์นะครับก็เป็น เป็นท่อมนะครับ ซื้อจากร้านอุบลสายฟ้าหมดเลยครับนะครับ controller ก็จะเป็นมานานี่นะครับ ดี พี แอล สองหกศูนย์ เอ ตัวนี้ Power Amp ขับเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ Power Amp ขับเบสนะครับ จากบริษัททาร์ป อันนี้คือตู้โหลดนะครับ จากบริษัท เอฟ พี อี นะครับ ไฟเฮ้ยคือเป็นไฟสามร้อยยี่สิบโวลต์ ตัวนี้คือ
สามร้อยสี่
ดี เอ็ม เอ็กซ์ สำหรับไฟแสงสีนะครับ เอ บี
สองเนี่ยมันขึ้นสอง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 แปด
ตัวนี้ไม้ละไม้ลอยตัวนี้ซื้อจากร้านอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับซาวิชั่นดังดีครับตัวนี้ อย่างนี้ผู้ไว้นอกผมไม่กวนไม้ได้นี่
เดี๋ยวขึ้นมา
เอาไว้พี่เอาไว้พี่ ออกมาออกมามัน
โอ้ยเก็บเก็บตรงนี้บ่
เออมันกวนไม้ นะครับระบบเสียง ระบบไฟแล้วก็มี แอล อี ดี beam bar นะครับสี่ตัวข้างล่าง ไม้ตัวนี้เป็นไม้แซกโซโฟนนะครับ ขาไม้ของเราก็ซ้ายขวาไม้ของกิฟนะครับรุ่นเจ็ดโชโคตรนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มึงไม้จับกองครับไม้จับกองของเราก็เป็นไม้ อ่าอย่างนั้น ออดิกนะครับออดิกทั้งหมดเลยนะครับ ไม้กระเดื่องก็บีต้าเก้าหนึ่ง นี่ไม้กระเดื่อง ไม้กระเดื่องบีต้าเก้าหนึ่งไม้ snare ก็เป็นไม้ออดิกนะครับนี่ครับออดิก ไม้แฉก็เป็นออดิกทอมหนึ่งทอมสองทอมสามเป็นออดิกหมดเลยครับเป็นชุดออดิกเลย ชัวร์แต่ ไม้กระเดื่องนะครับ ไฟสีก็มีประดับวันนี้มีเพิ่มเติมคือไฟ sound light ตามเสียงกระเดื่องนะครับ ปึ๊บแล้วก็ beam ในทั้งหมด beam สามร้อยนะครับ มีทั้งหมดหกตัวนะครับ แล้วก็ ไฟบาร์นะครับจากบริษัท เอฟ พี อี นะครับ มีหมดแปดโคมนะครับ ไฟยังสีชุดมินิเราก็มีแค่นี้นะครับนะครับ ตู้ sub bass ยี่สิบเอ็ดนิ้วสำหรับมือกลองนะครับแต่เสียงกลาง Phantom ขาไม้เป็นของกิฟหมดเลยครับ จี ไอ พี นะครับ เวลาเราเดินสายสัญญาณเรียบร้อยแล้วครับเราก็ปิดผ้าม่านนะครับบายปุ๊บ ก็จะเกิดความสวยงามขึ้นนะครับ ว่าคืนนี้จะทำการ ถ่ายทอดสดนะครับจาก ช่องอุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับไปดู ตรงนี้เป็นบันไดลงไปครับบันไดใต้ชั้นกองนะครับ ตามสไตล์หมอลำซิ่งนะครับนี่ ครับ ด้านล่างก็จะเป็นที่แต่งตัวหางเครื่องแดนเซอร์ ไฟสว่าง หาแดนเซอร์เขาครับ ครับด้านหลังโครงสร้างเขายึดอย่างดีครับนี่คือยึดโครงสร้าง ยึดโครงสร้างสามแถว ครับเพื่อความปลอดภัยและก็ยึด ด้านข้างครับ ทางร้านมาตรฐานครับชุดมาตรฐาน ครับ นี่คือ ชุดมินิสิบสี่นะครับ เป็นสเปคมินิครับ ของอุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดนะครับ มีการมีงานกับ เอินใส่บริการได้ครับ อุบลไซซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดทุกหน่วยมาตรฐานหมดครับ ควบคุมโดยตัวผมเองครับเด็กชายสายัณต์ ทองสวัสดิ์โบ้ยเด็กชายสายัณต์ ทองสวัสดิ์ <laughs> ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดคอมเมนต์มาได้นะครับว่าจะให้อุบลไซซาว ทำยังไงบ้างแบบว่าปรับปรุงอะไรบ้างนะครับคอมเมนต์กันมาได้หรือว่าดีหรือว่า ดีใคร ย่องนะครับบดีให้ติชมเพื่อแก้ไขนะครับ ผมพร้อมรับความ ติชมและพร้อมที่จะเอาไปแก้ไขนะครับ นะครับขอบคุณด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคนครับสวัสดีครับ